สวัสดีครับนะฮะก็ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับของ Mantra Warrior Trading Card Game นะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม Mickey Rawz นะครับผมก็จะเป็นผู้นำพานะครับเพื่อนๆเข้าสู่จักรวาลของ Monta Trading Card Game นั่นเองนะครับโดย Mantra Warrior Trading Card Game นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับของ Riff Studio นั่นเองครับซึ่งบริษัทนี้นะครับก็ผลิตผลงานมากมายนะครับทั้งแอนิเมชันนะครับผมเกมนะครับผมซีรีส์นะครับแล้วก็ movie นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ผลงานก็คือ Out of the Nest นะครับผมองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่คลิปนี้ on air ไปแล้วครับก็น่าจะลงโรงภาพยนตร์กันทุกโรงกันแล้วนะครับผมยังไงใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสินค้ามากมายนะอย่างที่ได้เห็นกันอยู่เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นโชว์รูป insert เข้ามาให้ดูนะครับมีเยอะเลยนะครับผมนะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ shop dot riff studio ได้เลยนะครับก็จะมีสินค้ามากมายครับบอกเลยว่าน่ารักไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับผม นั่นก็คือในส่วนของบริษัทใหญ่นะครับผมเรามาพูดถึง Monta Warrior กันดีกว่านะครับ Trading Card Game ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งนะครับผมที่มาที่ไปของการ์ดเกมตัวนี้ครับก็คือเรานะครับก็ได้อิงนะครับกับแอนิเมชันนะครับเรื่องนักรบมนตาตำนานแปดดวงจันทร์นะครับผมนะมาเป็นคอหลักของตัวเนื้อเรื่องของการ์ดเกมตัวนี้นะครับซึ่งระบบเกมนะครับของ Monta Warrior Trading Card Game นะครับก็จะเป็น war game นะครับผสม Trading Card Game นั่นเองนะครับผมนะเรามาผสมผสานกันครับเพื่อให้ผู้เล่นนะครับได้จัดสำรับนะครับผมนะกองทัพของเราเนี่ยไปต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่ง จะแพ้ชนะในเกมนี้นะครับก็จะต้องไประเบิดยานแม่ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะให้ อ่ะให้เขาระเบิดก่อนอ่ะนั่นแหละนั่นแหละครับแล้วเราจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรามี starter นะครับออกมาแล้วนะครับถึงสองชุดด้วยกันนะครับก็คือ เอส ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับน้องวายุนะครับแล้วก็ เอส ดี ศูนย์สอง น้องเวลานะครับผมนะฮะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการ unbox ด้วยกันนะครับผมว่าหน้าตาของการ์ดเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะแล้วก็อาจจะมีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆครับเข้าไปให้ เพื่อนๆนะครับได้รู้ถึงกิมมิคของ deck นั้นๆด้วยนะครับผมหลายๆคนอาจจะเป็นกังวลนะครับเอ้ยการ์ดใหม่จะอยู่นานไหมนะครับจะยาวไหมบอกเลยยาวแน่นอนเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมโชว์ roadmap ให้ดูนะครับปิ้งขึ้นมานะครับผมเนี่ย roadmap นะครับของการ์ด Monta Warrior ครับบอกเลยยาวนะนี่คือ phase แรกนะครับผมและมี phase ต่อๆไปนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่ๆเลย อ่าแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเราก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีทั้งเอ่ออย่างที่บอกมี unbox นะครับเอ่อ เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง เอส ดี ศูนย์ สอง นะครับผมนะแล้วก็มีทั้ง spoiler card ชุดใหม่ๆนะครับเทคนิคการเล่นเทคนิคการจัด deck นะครับและเทคนิคต่างๆมากมายครับบอกเลยว่าถ้าเกิดใครพลาดนะครับช่องเราเนี่ยบอกเลย แหมคุณอาจจะเสียโอกาสนะครับผมในการทำให้ สำรับของคุณได้เก่งขึ้นนะครับแล้วก่อนจะจบกันไปในวันนี้นะครับเราก็ยังมีช่องทางอื่นๆนะครับให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับทั้งทาง Facebook นะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมนะฮะก็ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปพูดคุยกันเยอะๆนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับหน้าที่เหนือชีวิตยา